เรากำลัง
หั่นละเอียดไงเขาหั่นละเอียด
กินอยู่ในเต็นท์ เรากำลังจะกินปลาหมึก
ไหนอะไหนอะ
ปลาหมึกสด
อ๋อ
ที่
ไหนอะ
เลยเอาเลยเอาเลย
ไหนอะ
มันเป็นปลาหมึกสดแล้วก็เราจิ้มน้ำจิ้ม
เอาเลย
ไหนดึบไหนอะ
ไหนอะกระดึบกระดึบป่ะ
มันกระดึบกระดึบหน่อยเนี่ย
อยากได้เป็นตัว
เนี่ยเนี่ย
มาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หน่วยกล้าตายใครคนแรกดี
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูหนวดดูดูดู
พอมันโดนซอสนะ
ราดซอสเลย
หนวดก่อน
เนี่ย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 
ไหมล่ะ
ยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
นะ ดูดูหนวดก่อนนะครับ
ถ้ามันยิ่งโดนซอสนะ
นู่นนู่นนู่นยังดิ้นอยู่เออ
คนมันนิ่มมันติดอะ
จิ้มเลยจิ้มซอส
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวไม่จิ้มแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่สดเขาบอกว่า เขาบอกว่าเอออาหารทะเล
โอ้ยดูกุ้ยเกาะตะเกียบเลยอ่ะ
ต้อง
มา
ต้องกิน
โอ้โห
ต้องกินสดสด
เอ้ยยังไม่ตาย
โอ้โห เป็นไงไหม
เฮ้ย
เขาบอก
เหนียวอ่ะ
เขาบอกว่าอาหารทะเลต้องกินสดสด
เอาเอาเอาเข้าปากเข้าปาก
เลย
สด
เออ
เม่งเม่ง
เออ
เออกิน
เม่ง
เข้าปาก
สักที
เอาแบบว่าไม่ต้องเอาแบบว่าไม่
แม่งลีลาป๊อตเปล่า
พี่หนีบตะเกียบเป็นไหมเนี่ยคนจีนนะ หนีบห่างนี่ตะเกียบ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นจะกินแล้วทางนู้นจะกินแล้วทางนู้นจะกินแล้ว
เอามือเอามือหยิบเลย
ไอ้กลัว
กินเลยกินเลยกินเลย
กินสิ
เอาเลยเอาเลย
นะ
เฮ้ยมันดูดนิ้วว่ะ
เอ้ย อี
ยุ้ยเป็นเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยแต่หวานดีอะ
รู้สึกว่า
มันหวานปลาหมึกอ่ะ
หวานหวานอร่อย
เนื้อหวาน
เหรอเหรอ
หวานมาก
อร่อยอร่อย
อ่าถือถ่ายมั่งถ่าย
ขาวป่ะ
เหรอ
มั่งถ่ายมั่ง
อ่ะอ่ะ
ขาวป่ะ
ไม่คาวไม่คาว
ต่อไปเราจะกินบ้างแล้ว
อร่อยเหมือนกินจิ้งจกอ่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยลอง หยิบจานให้หน่อยดิ
เฮ้ยอร่อยว่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
มันหมึกมันหวาน
จานให้หน่อย
เฮ้ยอร่อยอร่อยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
เออต้องกันนั้นเลยพี่
นี
จบด้ว่ยอะพี่
จิ้มซอสให้ดิ้น
อันนี้แหละ
แต่ว่าแต่
จริงๆอ่ะมันจะไม่อร่อยถ้าเกิดไม่โดนมือกู
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
กูกูว่ากูว่าอร่อย
มันหมึกธรรมดาเลย
กินเถอะไม่มีอะไรเลย
เราก็จะจิ้ม นี่เลยซอส
ก็มันสดอ่ะอ่ะที่ดิ้นดิอ่ะที่ดิ้นดินะก็ดิ้นอยู่
เอา
จะบอกว่า
ดินดินดินอยู่
เมื่อกี้
อันนี้
เอากันใหญ่เอากันใหญ่เอากันใหญ่กินกันใหญ่เออเฮีย
ที่ถ่ายไปอ่ะ แม่งไม่ได้กด
เอา
ติ๊กติ๊กถ่ายอะไรถ่ายเขาวะไปไปไป เฮ้ยอร่อยปะ
เฮ้ยอาเต็งถ่ายมั่งเขาจะกิน
อ่ะแบ่งแบ่งเดี๋ยวกันแบ่งเดี๋ยวกันแบ่งเดี๋ยวกัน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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียกินก่อน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
หวานดีหวานดี
ให้เฮียกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฮียกินก่อน
เฮียออปชั่นครับ กินอะไรครับ หมึกดิ้นไหนไม่เห็นดิ้นเลยตายไปกี่วันแล้วเนี่ย
ปลาหมึกดิน ดินอยู่นะเห็นไหมยื้อ
ไหนอะ เฮ้ ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องเลือกหาหนวดก่อนนะ
อ่ะติ๊กติ๊กติ๊ก
เป็นไง
อ๋อกลัวจะได้ตัว
แฮปปี้
ว่า
อี
วาซาบิเขาไม่เผ็ด
เอาเอาดิ้นดิ้น
นี่เอาลงไปอีกสิ
เรื่องอะไร
ตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่ะ จะดิ้นยังอ่ะ
มันดิ้นแล้วติ๊ก
ดิ้นให้ดูหน่อยดี กินแล้วนะ
ดิ้นไงมันมันดิ้นดิ้น
ตอนนี้ดีกว่า
งำ เป็นไง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรเลย
โอเคเดี๋ยวเรากินแล้วถ่ายรูปส่งให้ดู
อร่อยอร่อย
มันเป็นแค่